สวัสดีนะครับ วันนี้นะครับผมจะมา cast เกม25 to LIFE นะฮะ คือนั่นแหละ 25 to LIFE ก็อันนั้นแหละฮะ ก็ไม่รู้ฮะแปลว่าอะไรเหมือนกันนะฮะ ประมาณว่า 25 ชีวิตนะฮะเกียนนะฮะ แปลไปนะฮะ อย่างนี้เลยEasy easy ไม่เอาฮะเนาะเดี๋ยวคนดูบอก โอ้ยเฮียกากเล่น easy นะฮะ normal นะฮะ normal พอนะฮะ เราจะเริ่มเล่นใหม่เลยนะครับ เอาเฮียเอา level start นะครับ กด start ครับผม แล้วก็รอฮะ แล้วก็รอนะฮะ เฮ้ยเจ็บคอนะครับ ตึ๊ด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 เปาะตึ๊ด ตึ๊ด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 โอเคมาแล้วฮะ โอเคนะฮะ อันนี้คือเป็นเพราะว่าผมเล่นจบแล้วนะครับ มันเลยมีปืนนี่ฮะ เห็นไหมครับ สังเกตนะฮะ มันจะมีปืน9 มมเฮียอะไรไม่รู้นะฮะก็ two shot swing weapon please left ไม่ได้เฮียไม่รู้แปลไทยนะฮะ เดี๋ยวเราจะเจอฮะ noob นะฮะเกมนี้ภาพไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับเป็นเกมเก่านะฮะเรื่องจริงเป็นเกมของ PlayStation 2 นะฮะ กด Z นะฮะเพื่อซูมนะฮะแป้ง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 เอาผมสองนัดตายขี้โกงขี้ผงเลยนะฮะเอาไม่ตายสัตว์เอ้ยเฮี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 ยแป้ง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 ตายตายตายกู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 ตายตาย ตายนะฮะโอ้โหเฮียรถจะระเบิดด้วยนะฮะ โอ้ตึ๊ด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  ไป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  ไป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  เอ้ยสัตว์ดีเฮียตายเลยสัตว์พองอืดเหรอ เอ้ยเกือบตายนะครับโอ้ยเฮียมันลายยิงมันไม่ตายอ่ะ โอเคภารกิจต่อไปทำอะไรนะฮะโอเคนะมาแล้วนะฮะ แล้วก็ยิงแม่ง มาเลยนะแป้ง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  โอ้โหเลือดแม่งจะหมดแล้วนะฮะแม่งยิงที่ผายเลย ไอ้ขี้เกือบตายแล้วนะกระสุน เก็บแฉลงนะฮะคลิกขวานะครับเพื่อเก็บนะครับ คลิก C เพื่อนั่งนะฮะ C ครับกด C นั่งนะฮะ <coughs> พื้นฐานของเกมทั่วๆไปนะ C นั่ง กด space bar เพื่อกระโดดนะฮะกด space bar คลิกขวากด space bar เฮีย space bar มันข้ามนะฮะปึ๊บปึ๊บชึบปึ๊บนี่ แป้งแป้งแป้งไอ้ตายนะฮะ รู้นะมีตัวหนึ่งตรงนี้นะฮะอ้าว กูไปรู้ว่ากูไปเอาเลือดก่อนนะคลิกขวานะฮะขึ้นไป หยิบมานะครับ ขึ้น <coughs> ไปปึ๊บโอเคเลือดเต็มนะฮะขี้โกงนี่ขี้โกงเท่าไหร่นะฮะ เป็นตามเกมขึ้นมาปึ๊บเอ๊บชึบ โอเค ปึ๊บ กดนั่งนะฮะเพื่อ เอาช่างมันเถอะเอา มีแหลกด้วยนะฮะ แป้ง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  ตำรวจมันใส่ชุดเกราะนะฮะโคตรอึดเลยนะฮะยิงแม่ง3-4 นัดแม่งไม่ตายนะฮะ <coughs> โอ้ย กด Q หรือ E เพื่ออ๋อ AN ตัวนะฮะเป็นเกมที่สมัยก่อนถือว่าดีนะฮะทำไม่ทำอย่างนี้ด้วย นะฮะ นี่ระเบิดไปเลย อู้แม่งยิงกูโดนได้ไงเนี่ย จะล็อกไปแล้วศาสตร์ยิงไม่ตายดิตายดิ โอเคครับวิ่งต่อนะฮะตึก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 โอ้กดคลิกขวาเพื่อเปิดประตูนะฮะเฮ้ยเดี๋ยวโอ้แม่งยิงเลยนะฮะ เฮ้ยเดี๋ยวเฮ้ยจบแป้ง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  โอ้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  โอ้อ้าวเหี้ยอ้าว แล้วสังเกตนะครับว่ามันจะมีเขียนว่าเพลงอะไรอย่างนี้นะฮะแต่จริงมันไม่มีเลยนะฮะ ผมก็โหลดมาโอ้ยแม่งคงมีเพลงให้ฟังด้วยนะครับแต่ขอโทษแม่งเพลงสักเพลงก็ไม่มีไอ้เหี้ยแม่งเหี้ยมากนะฮะ ประตูนี้เปิดไหมฮะประตูอ้าวประตูอ้าว เราไปไหนต่อเนี่ย
I gotta turn off that fence.
โอเคครับผมมันจะไปเปิด ไปปิดสายไฟครับสายไฟสายฟ้าแป๊บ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 เหี้ยอะไรนะฮะ โอ้ยกูเจ็บคอเหมือนมึงแหละ มึงคือกูก็เจ็บคอเหมือนกันอุ้ย มึงไหนมึงอยู่ไหนแป้งแป้งแป้ง อื้อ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 ยิงนี่จะตายเหี้ยตาย ยังไม่ตายสวัสดี แป้ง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 ตายแล้วนะ ต่อไปรู้สึกจะเจอนะฮะแล้วสังเกตที่เรดาร์นะครับมันจะมีสีแดงๆคือจะเป็นโจรนะฮะเฮ้ยคือจะเป็นพวกไม่ใช่ฝั่งเรานะฮะ ถ้ามันเป็นแบบ ว่า ถ้ามันเป็นสีแบบ แบบ ถ้าเป็นสีฟ้านะฮะรู้สึกว่ามันจะเป็น ปิดมันจะเป็นแบบ สีฟ้าจะเป็นตัวประกันหรือไม่ก็พวกของเรานะฮะแต่ส่วนมากจะเป็นตัวประกันนะฮะ โอเคกูทิ้งไม่เอา เอาพี่ตกใจนะลูกซองนะเอากูได้กูเอาลูกซองมาแล้วนะ ลูกซองดีกว่านี่ มีระเบิดนี่หว่าลืมไปนะฮะแต่ปกติถ้าเล่นแรกๆมันจะไม่มีระเบิดให้นะฮะ แป้งจึกฉึกไงล่ะ ไงล่ะมึง ไงล่ะมึงแป้งจึกฉึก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  รู้สึกลูกซองเกมนี้จะยิงได้ไกลมากนะครับ แป้ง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  แป้งต้มระเบิดยิงมันระเบิดเล่นนะฮะ เก็บเลือดก่อนนะฮะเก็บซัดเก็บดิ โอเค โอเคยิงตุ้ม ระเบิดนะบ้าบอ สามารถยิงรถระเบิดได้นะฮะเกมนี้ โอเคเดี๋ยวผมจะปาระเบิด อะไรมึงพ่อของไฟไหม้เหรอ นี่ใช้อันนี้ดีกว่าอุ้ยไอ้สัตว์เอ้ยเป็นลูกโม่ไอ้เหี้ย โอ้โดนลูกโม่ยิงนะฮะ นี่อยู่เก็บลูกโม่แม่งดีกว่า นี่ลูกโม่ลูกซองฮะลูกเหมือนกัน ใกล้ๆกัน ขึ้นบันไดขี้ขวาบันไดปึ๊ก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 โอ้โหขึ้นบันไดที่เต่าคานเลยขึ้นมาโคตรช้าเลย อ๋อมีกระโดดด้วยกด Z เพื่อซูมนะฮะ กูซูมเป็นตั้งชาติหนึ่งแล้วน้องปุ้งปุ้งปุ้ง ปุ้งปุ้ง ตายสิ <coughs> แล้วก็ระบบของเกมนี้นะครับคือเราเป็นโจรใช่ไหมฮะเราเป็นโจรเราสามารถคลิกขวานะฮะเพื่อจับตัวประกันนะฮะดูนะฮะดู เปิบตัวประกันเรียบร้อยโป้ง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  โป้งโป้งแต่ว่าถ้าเป็นกระสุนนี้เราก็ต้องเปลี่ยนกระสุนนะต้องปล่อยตัวประกันก่อนแล้วค่อยเปลี่ยนกระสุนนะฮะ แต่ว่าถ้าพอมีตัวประกันแล้วแบบคือเข้าใจครับแม่งเดินแบบเต่าอะฮะดูเดินนี่ฮะดูตึกตึก แล้วตำรวจเกมนี้นะฮะมันคือแม่งจะไม่สนใจตัวประกันนะฮะลองดูดีๆนะฮะลองดู เราไม่เราแบบปกติตำรวจยิงฮะดูครับยิง ตัวประกันก็ตายห่าฮะ เป็นตำรวจที่โคตรรักประชาชนเลยนะฮะคือที่แบบ คือปกติแบบปกตินะฮะเดี๋ยวเราจะคว้างเบิดไปแล้วนะ คว้างเบิดไปแล้ว อู้ ระเบิดไปเลย โอ้ไฟไหม้นะฮะ ลูกซองดีกว่า คว้างเบิดไปแล้ว ตึกตึกตู้มบินนะฮะบินเลย เฮ้ยบินกันหมด ไหนกัน เฮ้ยปิ้งอ่ะปิ้งอ่ะไปไหนอ่ะ เอาข้างหลังสัตว์ตุ๋ยเหรอตุ๋ยหัวอุ้ย อย่ายิงกูอย่ายิงกู โอ้โหกระโดดแรงขนาดนั้นนี่ ยิงแค่นี้มันอุ้ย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  หัวระเบิดเลยนะฮะหัวระเบิด ฉึกๆนะฮะ โอ้ตำรวจมากันเต็มนะฮะ เฮ้ยจับมันจับมันเราจะจับมัน เพื่อไปซื้อ ลูกชิ้นเราต้องวิ่งไปทางรถนะฮะเพื่อจะหนีได้นะฮะขึ้นรถหนีนะฮะ รถแม่งจอดโออามากนะฮะ แล้วแม่งคือกดเปิดนะฮะกดเปิดเปิด อ้าวมันไม่เปิดอ่ะ
No, don't kill me! Let the hostage go.
อ้าวมันไม่เปิดวะ มันเปิดไม่ได้อะ อ้าวเฮ้ย มันเปิดไม่ได้อะ เอ๊ะ อ๋อคีย์การ์ดอยู่นี่โถเอ้ย ก็งงตั้งนานไม่เปิดไม่ได้ เปิดนะฮะเปิดสวิตช์เปิดจับตัวประกันตัวประกันเอ้ยอย่าเข้ามานะ
These pigs don't fuck around.
โป้งโป้งเอื้อสองนัด หลบกระสุนหลบกระสุนหลบกระสุน หมดแล้วนะสองตัวด่านแรกมีแค่สองตัวนะฮะ <coughs> เราจะระเบิดก็หมดแล้วนะฮะช่างแม่งปุ้งปุ้งปุ้ง ยิงแม่งดิ ปุ้งปุ้งปุ้ง ตูมระเบิดกันหมดนะฮะเอาเชี่ยแม่งไม่โดนอะไรเลยเว้ย กระโดดบินเลยโหกระโดดเวอร์มากยิงแค่นิดเดียวแม่งกระโดดซะ อุ้ยแม่งเห็นนะฮะเราใช้ลูกโม่ยิงแม่งเลยนะ ป้องปังปัง ยิงอะไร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 ยิงกูเหรอยิงกูเหรอ โอเคครับด่านแรก จบแล้วหรือเปล่าจบยังจบแล้วนะฮะจบแล้วนะฮะกับด่านแรกนะถือเหี้ยอะไรมา
I'm in deep shit now.
แม่งไม่ถืออะไรมานะฮะ
I gotta call Sean.
เราต้องโทรหาเพื่อนเราฮัลโหล เฮ้ย
Sean,
มึงทำอะไรอยู่เนี่ย
shit is crazy. Popo was up in there.
พ่อมึงตายเห รอ
I was bucking them fools and barely got away.
ทำไม ไม่ส่งรถมาช่วยกูล่ะ
It's like they knew.
อะไรมึงอะไรมึง กูไม่อยากส่งมาหามึงอย่างที่สุดดีเลยพี่ไป มึงพูดที่อะไรกูไม่รู้เรื่องฮะไอ้ควาย
It's gone. I don't panic. Meet me at your crib in 2 hours.
กูไม่อยากช่วยมึงพ่อมึงตาย
It's all good.
โอ้กะหรี่เอ้ยไม่ใช่นะ
Call you later.
เราจะไปช่วยนายได้นะแต่ขี้เกียจไปช่วยละไม่ไปละเอ้า ให้เชี่ยเกียนนะฮะ เอาละครับจบไปกับด่านแรกนะครับ โอเคครับไว้พบกัน ด่านต่อไปนะฮะสวัสดีครับ